ทำไมเมื่อกี้ร้องเพลงซิงคูล่าแล้วต้องกรี๊ดกราดด้วย เป็นพวกเขียนแฟนฟิกใช่ไหม และพี่ซินก็ค่อยๆจับมือพี่นะ ผมอ่านนะ แล้วยงวาก็ค่อยเดินเข้ามา มีใครดู Heartstring บ้างครับ ไม่มีใครดูใครดู Secret Garden บ้างครับ มีใครดู แมรี่อ่ะชื่อเรื่องอะไรนะผมชอบมากเลย นั่นแหละมีดูไม่อีกคนหนึ่ง ทุกคนดูคนรักลวงใจใช่ไหมครับตอนนี้ เอาผมไปไหนวะโอเคฟังเพลงต่อไป วง CN Blue กล่าวไว้ ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ ที่ยั่งยืนเป็นนิรันดร์ทุกสิ่งล้วนย่อมเปลี่ยนผันในทุกๆวินาทีนั่นหมายถึง CN Blue คงเป็นเช่นเธอคนนั้น ที่เดินผ่านเข้ามาตอนนี้ เธองดงามสะดุดตาเธอนุ่งสั้นโชว์เรียวขาเรียกได้ว่าเต็มที่ ต้องสำรวมสะกดใจคำสั่งสอนจำเอาไว้ท่องให้ดี ว่ามันกำลังเหี่ยวกำลังเช้ากำลังเสื่อมกำลังอ้าวกำลังยุ่ยกำลังเน่ากำลังแย่กำลังเศร้าลงไปทุกๆวัน โอ้ขาอ่อนคู่นั้น มันไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นได้ตลอดท่องเอาไว้หากคุณหมอช่วยหยุดได้มันก็ได้แค่สั้นๆทุกอย่างไม่ใช่ภาพนิ่ง แต่มันเป็นแอนิเมชัน แด่ ผู้เขียนแฟนฟิกทุกท่านครับ เกี่ยวเลย บ้านหลังเล็กสวนงามครับ dcondo อยู่กันเล็กๆแต่ก็ไม่เล็กหรอกนะถ้าเทียบกับราคา เป็นแบรนด์แรกที่ให้ผมเป็น brand ambassador ครับ ซึ่งตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันแปลว่าอะไร ตอนนี้รู้แล้วว่าผมได้ตังค์แล้ว One two three กลับเข้ามาอีกครั้งบอกที่ฉันอาศัยประตูเปิดไฟใจมันสักทีอยากให้เธอคนนั้นไปอยู่ด้วยกันอย่างนี้มันก็คงจะดีกว่าที่จะได้ตกหลุมรักเธอ อยากจะเป็นเจ้าของ แต่มองที่น นก็รู้เลยว่าเป็นแค่ฝันช่วยกัน ก็บ้านนี้มันเล็กเกินไปไม่พอจะไปขอเธอเข้ามาอยู่ด้วยกัน ลำพังให้ฉันคนเดียวอยู่ที่ไม่สบายถือดีอย่างไรจะเก็บเธอไว้ในนั้นบ้านนี้มันเล็กเกินไปก็ต้องยอมรับว่าไม่พอจะดูแลเธอได้นานเมื่อไรที่คิดถึงเธอ คอยเดินไปมองก็แล้วกัน Two ถ้าตื่นนอนตอนเช้าไม่ตื่นตามเวลาเพราะว่ามีนางฟ้ากระซิบข้างหูทุกวันและจะมีเจ้าหญิงนั่งดูทีวีกับฉันเปิดละครตบกันมันก็อารมณ์ดีหลงละเมอ อยากจะเป็นเจ้าของ แต่พอถึงที่นอนก็รู้เลยว่าเป็นแค่ฝัน บ้านนี้มันเล็กเกินไปคงไม่พอจะไปขอเธอเข้ามาอยู่ด้วยกัน ลำพังให้ฉันคนเดียวอยู่ที่ไม่สบายถือดีอย่างไรจะเก็บเธอไว้ในนั้นบ้านนี้มันเล็กเกินไปต้องยอมรับว่าไม่พอจะดูแลเธอได้นานเมื่อไรที่คิดถึงเธอ คอยเดินไปมองก็แล้วกันโซโล่ ปรึกษาเรื่องการโอนครับ ตอนนี้ผมไม่ได้ยินอะไรแล้วครับเสียงผมดังมาก ต้องคุยกันแป๊บหนึ่งนะ ตีเบาๆนิดเดียวนะครับ คุณผู้หญิงครับถ้าเกิดว่า กู้ได้สูงสุด 100% ใช่ไหมครับตีไปครับตีเต็มครับ ผมมาทำงานก็พังปุ๊บเนี่ย โอเค one two one two one two หลงรักเธออยากจะเป็นเจ้าของ แต่พอมาถึงที่นอนก็รู้เลยว่าเป็นแค่ฝัน ช่วยกันเพราะบ้านนี้ จะไปขอเธอเข้ามาอยู่ด้วยกัน ลำพังให้ฉันคนเดียวอยู่ที่ไม่สบายถือดีอย่างไรจะเก็บเธอไว้ในนั้นบ้านนี้มันเล็กเกินไปต้องยอมรับว่าไม่พอจะดูแลเธอได้นานเมื่อไรที่คิดถึงเธอ คอยเดินไปมองก็แล้วกัน แค่อยู่ในบ้านของเธอที่ฉันไม่ชะเง้อได้ทุกวัน